เนี่ยครับคล่องตัวนะครับ เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เป็นระบบเกียร์ torque นี่ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ว่างๆ ผมพามารีวิวเจ้า KUBOTA จี แอล ยี่สิบสาม นะครับ คันนี้เป็น KUBOTA GL ยี่สิบสาม สีเดิมๆนะครับ สวยๆเลยปรับมุมกล้องนิดนึง อ่านะครับ สเปครถเครื่องยนต์สามสูบ โฟร์ wheel เครื่อง direct แล้วนะครับ เป็นเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle เกียร์ torque นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในเมืองไทย เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ ผมขอถ่ายรีวิวรอบคันก่อน เนี่ยครับ ด้านหน้านะครับ ไฟตัวเนี้ยเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับ ไฟตัวเนี้ยใช้ร่วมกับ KUBOTA แอล สามสี่ศูนย์แปด ได้เลยนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ สติกเกอร์ญี่ปุ่นจริงๆถ้าขัดก็ออกนะ แต่ผมพยายามเก็บไว้นะครับ อ่ะ มัน มันไม่ค่อยอยู่นะปกติครับ เวลาเอาผ้าเช็ดๆอะไรเงี้ย ก็ออกแล้วครับ สีเดิมๆนะครับ คันนี้สีเดิมๆ ก็จะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตอนอ่าขนส่งอะไรพวกนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วสวยมากนะครับคันนี้ ชิ้นพลาสติกยังดำๆอยู่เลย สวยๆนะครับ สีเดิมยางหน้าเดิมนะครับ เดิมดี นี่ ยางหน้าเป็นมาจากญี่ปุ่นนะครับ หกขีดสิบสี่นะครับ ของบิตโตนนะครับ ไม่ได้ลงแว็กหรืออะไรอย่างใดนะครับ เนี่ยเพิ่งล้างเลยนะ ผมล้างเสร็จเมื่อวาน แล้วก็เอามารีวิววันนี้เลยนะครับ รถใช้งานมาไม่ได้มากมายอะไรนะครับ พาไปดู พาดูเพลินๆนะครับวันนี้ ใช้งานมาหกร้อยเก้าสิบชั่วโมงนะครับ หกร้อยเก้าสิบชั่วโมง พอมาถึงตรงนี้นะครับ พาดูตรงนี้ก็จะเป็นพวกไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้า แต่ปุ่มแต่เดินหน้าถอยหลังนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ torque นะครับ ก็คือจะเป็นตัวท็อปไปแหละ มันจะมีระบบอ่าสี่เกียร์กับแปดเกียร์นะครับ อันนี้คันนี้เป็นแปดเกียร์ เดินหน้า ถอยหลังก็แปดเกียร์ ถ้านับ slow ก็สิบหกเกียร์เลยนะครับคันนี้ เนี่ยครับ ก็เดินหน้าถอยหลังเราไม่ต้องมานั่งเหยียบคลัตช์นะครับ เป็นเป็น torque นะครับ เป็น torque นี่ครับ นี่ก็คลัตช์ แล้วก็ พี ที โอ ก็สามารถปั่นถอยหลังได้ด้วยนะครับ พี ที โอ ก็มีทั้งหมดสี่ระดับนะครับ สี่ระดับเดินหน้าถอยหลังอีกหนึ่งระดับ ก็ตัวเนี้ย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมที่บ้านผมก็ใช้ตัวนี้แหละ จี แอล ยี่สิบสาม แต่ผมไม่ได้ใช้เกียร์ torque เพราะว่าผมไปได้มามันเป็นได้เป็นเกียร์ธรรมดามานะครับ เกียร์ torque ก็จะใช้งานคล่องกว่า สมมติเวลาเราไถนาอยู่เกียร์สองใช่ไหมสมมตินะ เราอยากบวกเกียร์เนี่ยเราไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์นะครับ ถ้ามันช้าเกินไปแล้วก็คือดันเพิ่มอย่างเงี้ย ดันเพิ่มได้เลยนะครับ มันข้อดีของเขาคือตรงนี้แหละ มันแรงเลยอะใช้ดีเวลาเปลี่ยนเกียร์ข้ามเกียร์เพิ่มเกียร์นะครับ เราไม่ต้องไปหยุดคลัตช์เอ่อเหยียบคลัตช์หรือว่าหยุดรถแต่อย่างใดนะครับ ก็เดินหน้าถอยหลังก็ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหมือนกันนะครับ จะเหยียบหรือไม่เหยียบก็แล้วแต่เรานะครับ ตัวนี้ อ่ะอันนี้รุ่นนี้ผมจะเชี่ยวชาญหน่อยเพราะว่ามีใช้เองเลยรุ่นเนี้ยที่บ้านใช้อยู่ ก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ดีเสียงนิ่มๆเลย ก็จะมีเข้า โฟวินนะครับโฟวิน แล้วก็จะเป็นอ่าตัวเนี้ยถ้ามาตัวเนี้ยก็จะเป็นเลี้ยวแคบนะครับ เวลาเราเลี้ยวใช่ไหมครับ ล้อหน้าเนี่ยสมมติเราเลี้ยวซ้ายซ้ายสุดใช่ไหมฮะ หมุนพวงมาลัยมาซ้ายสุดปุ๊บล้อหน้าเนี่ยก็จะตะกุย เยอะกว่าปกตินะครับแล้วล้อเนี่ยก็เหมือนจะหยุดหยุดช่วยเราถ้าเหยียบเบรกเนี่ยหมุนกลับทางได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างคล่องนะครับผมก็เลยเอามาขายนะครับ เนี่ย มันจะเป็นตัวนี้นะครับ รถก็สภาพดีนะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้ๆเลย นะครับชั่วโมงน้อยๆหกร้อยกว่าชั่วโมง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สีสันฝากระโปรงเนี่ยสีเดิมหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็น low high นะครับถ้าเรา low แล้วก็เกียร์อันนี้ก็เป็น high เราไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับตัวนี้เราใช้แต่ตัวนี้ ถัดมาด้านข้างนะครับก็จะเป็น ยาง เก้าจุดห้า ขอบยี่สิบสี่นะครับไซส์เนี้ยเข้าทำรุ่นข้าวโพดได้หยอดข้าวโพดได้นะครับเพราะว่าที่ผมใช้อยู่ก็รุ่นนี้เลย หลักๆที่บ้านก็ผมเอาไว้ใช้หยอดข้าวโพดทำรุ่นข้าวโพดนะครับประมาณนี้เพราะว่าเวลาเลี้ยวแล้วมันแคบนะครับ ตัวรถมันค่อนข้างแคบเลย ไฟท้ายก็ใช้รุ่นเดียวกับ แอล สามสิบสี่ นะครับ พวกเนี้ย อ่าซีล พี ดี โอ หรืออะไรพวกนี้ก็หาง่ายครับอะไรหาง่ายตัวนี้ แขนเขินให้คนงาน ทำให้เกลียวลื่นๆแล้วตัวนี้ด้านท้ายมีกระบอกสไลด์นะครับ เป็นกระบอกสไลด์นี่ดูน้ำมันท้ายดิ ดูน้ำมันท้ายนะครับ ดูดูดู ใสแจ๋วนะฮะ ใสเลยมันมีตาแมวนะครับระดับระดับพวกน้ำมันเฟืองท้ายอะไรจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยพวก ซีลสะโพกซ้ายไม่เคยแกะนะครับฝาไฮอะไรไม่เคยเปิด ด้านขวาก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอากล้องมาให้ดูนะครับสั่นนิดหน่อยไม่เคยเปิดอีกเหมือนกันนะครับคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ เดิมๆไม่เคยเปิดไม่เคยแกะนะครับยังไม่มีรั่วซึมนะเท่าที่ผมเห็นเพราะว่ารถอายุมันยังไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ลังเครื่องมือของเขานะครับรุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้ปึ๊บ นี่ นะครับเอาไว้เก็บพวก ประแจอะไรเงี้ยครับ หลังเบาะเบาะก็สามารถเลื่อนได้สไลด์ได้นะครับเนี่ย เลื่อนได้สไลด์ได้มือเดียวไม่ถนัดนะฮะนี่ ไม่มีผุนะครับไม่มีผุเลย สภาพดี ใครหาไปใช้งานเดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับท้ายๆคลิป มองยังไงก็สวยนะครับรถเก่าญี่ปุ่น ยางนี่ไม่มีแตกลายงาเลยนะยางดีนะครับผมล้างไว้ดอกมันแผลบเลย ยางก็เหลือเยอะนะครับยางหน้ายางหลังเหลือไม่ต้องไป ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับกระทะก็สีเดิมๆนะครับทั้งคันมี หมุดตัวเนี้ยที่ว่าน่าจะเอาไว้ใส่ล้อเหล็กหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะครับมาจากญี่ปุ่นได้ได้หมุดมายังไม่ได้ถอดออกครับเก็บไว้ ประมาณนี้ครับ นี่ก็ยกหางวางหาง แล้วก็มีตัวนี้ปรับนะครับหลักๆเลยก็เอาไว้พวก ปรับด้านท้ายนะครับเป็นปรับกระบอกสไลด์นะ อันนี้ก็ option นะครับ option เยอะพวกตัวเนี้ย อันนี้ดับกุญแจได้ แล้วก็เนี่ยเสียงโซนอยติดอยู่เนี่ย ดับกุญแจได้แล้วหรือดึงดับก็ได้นะครับ เลือกได้ ตัวนี้ยกหาง เวลายกหางแล้วก็ง่ายนะครับ สะดวกสบาย ตัวนี้คือยกขึ้น ยกอีกทีคือวางลงนะครับ คล่องตัว นี่เป็นคันเร่งมือ แล้วก็ยังปรับ ตัวนี้ปรับพวงมาลัยเอนได้นะครับ ปรับเอนแบบว่าให้เข้ากับสรีระเรา นี่เป็นเบรกมือ ล็อกกันฟรีนะ ล็อกกันฟรี เบรกก็ล็อกเบรกข้างเดียวได้นะครับ เพราะรุ่นนี้ใช้งานอยู่ ปึ๊บปึ๊บ รถสวยนะอันนี้ นี่กระจกเปลี่ยนมาใหม่ๆ ไม่รู้จะรีวิวอะไร เดี๋ยวเปิดฝาโปร่งให้ดูนะ หน้าปัดก็ประมาณนี้ เปิดฝาโปร่งให้หน่อยเลย มันเปิดได้สามด้านนะครับ รุ่นเนี้ย เอายกวางแปะแปะล้อไว้เลย ระวังล้ม อ่าเนี่ยแหละ เปิดได้สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ด้านหน้าก็ยังสามารถเปิดได้ด้วย เปิดเปิดแบบนี้ได้เลย บิดบิดเอาอะบิดซ้ายบิดขวา นั่นแหละ แล้วมันจะมีปลั๊กให้ถอดไฟหน้าด้วยนะ ยกขึ้นมา เออ ยกนี่ปลดปลดไฟหน้าง่ายๆถอดได้ไหม มือเดียวไม่ถนัด ไอ้นี่แหละ จะได้เห็น นี่แบตคูโบต้านะ แบตมากับเขาคู่รถนะครับ ให้ดูฝั่งซ้าย ตัวนี้จะเป็นปั๊มสองตอนครับ เป็นปั๊มยิงน้ำมัน torque ด้วย แล้วก็อันนี้เป็น solenoid start เครื่องดีไม่เคยเปิดนะ ดูจากน็อตอ่าถ้อยดี น็อตถ้อยดีเห็นไหมฮะ ไม่เคยเปิด ดูดิ น้ำยังเขียวๆอยู่เห็นในถังพักน้ำเมื่อกี้เนี่ย ดูดิ รถสภาพสวยเดิมนะครับ สีสีสันก็ยังสวยอยู่นะ มาจากญี่ปุ่น อ่ะ ปิดฝาข้าง เดี๋ยวลองขับไปดูนะ สิ่งที่ทุกท่านรอคอยผมว่าอยู่ตรงนี้แหละ รถมันใช้ดีขับดี หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้ KUBOTA จี แอล เก่าญี่ปุ่น ขนาด ยี่สิบสาม แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ โฟร์วิน พวงมาลัย power เกียร์ torque นะ เกียร์ torque มันจะ อ่า นั่นแหละ ล็อกมันจะเป๊ะแบบนั้น นี่ครับ รถทรงสวยๆ รถสภาพดีๆ สีสันด้วยเลย เดิมๆ เงาๆ เอาลองสตาร์ทได้ติดไหม ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับ สตาร์ทง่าย เบิ้ลหน่อย เปิดไฟหน้าได้ไฟติดไหมเรื่องระบบไฟเดี๋ยวผมจะเช็คให้นะครับไฟต่ำ ไฟสูงติดนะครับ บีบแตรหน่อยดัง ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติด หางสไลด์หางหน่อย นั่นแหละ เนี่ยครับก็ไม่มีเกลียวให้ปรับละ จะเป็นระบบสไลด์เอานะครับ อ่ายกขึ้น ยกขึ้นวางอย่ายกหางวางหาง ยกหาง โอเค เดี๋ยว พี ที โอ หมุน พี ที โอ ให้ดูหน่อยทั้งหมดสี่ speed หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ถอย พี ที โอ สามารถถอยหลังได้ด้วยนะอ้าวเกียร์ปกตินะ หมุน ไล่เกียร์ครับสอง สาม สี่ พอ ปั่นกลับหลังหน่อย ปั่นกลับหลังมีตัว อาร์ เหมือนเกียร์ถอยแล้วเราอะ เนี่ยนะครับปั่นกลับหลังได้นะครับ ถือว่า อ่ะถือว่าเป็น option อีกหนึ่ง option นะครับ ยกหางวางหางแบบใต้พวงมาลัยหน่อย เหมือนที่ปัดน้ำฝนน่ะนั่นแหละยกขึ้นเนี่ยนะครับหางจะขึ้น อีกทีนึงนะครับ เราก็ตั้งระดับได้ ประมาณนี้ อันนี้เบรกคันเร่งอะไรผมรีวิวไปแล้วเดี๋ยวจะลองใส่เกียร์ ลองใส่เกียร์หนึ่งและเดินหน้าไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะดูดูเท้านะอ้าวลอง เดินถอย เนี่ยนะครับ เดินไปหนึ่งเพิ่มเป็นเกียร์สองเนี่ย อ่าสองสาม เนี่ยครับมันเกียร์ก็จะเพิ่มให้เราเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ยังขับลงมาไม่ได้พื้นยังไม่แห้งผมล้างรถไปเมื่อวานเนี้ย ล้อจะเปื้อนนะดิถ้าลงมาเนี่ย อ่ะลองเดินหน้าถอยหลังให้ดูก็พอ สักเกียร์สี่เกียร์ห้าได้ไหม อ่านี่นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ เดินหน้าเกียร์สี่เกียร์ห้าได้ไหมมันเออแบบนั้นช้าไป นี่นะครับ ขับง่ายนะครับ อ่าถอยปึ๊บ งงเกียร์เหรอ จะต้องงงอะไร น่ะเดินหน้าถอยหลังแค่แค่มือแค่ใต้พวงมาลัยนะครับเดินเวลาเดินหน้าถอยหลัง ส่วนด้านซ้ายนี่ก็คือจะเป็นอ่าด้านข้างลำตัวจะเป็นปรับระดับว่าเลือกความแรงของเกียร์นะครับ พวงมาลัยถอยหลังเข้าไปหน่อย หมุนพวงมาลัยดูหน่อย เอ๊ะเป็นไง ล้อเลี้ยวได้แคบจัดเลยเพราะว่ารุ่นนี้เวลาเลี้ยวสุดแล้วมันมีระบบตะกุยเลี้ยวด้วยอ่ะเนี่ยดูดิ โอเคเดินหน้าถอยหลังแบบคล่องๆให้ดูหน่อยสักเกียร์สี่เกียร์ห้าก็ได้ เหยียบคันเร่งช่วยนิดนึงอ่านั่นแหละนั่นแหละ เนี่ยครับคล่องตัวนะครับเดินหน้าถอยหลังไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เป็นระบบเกียร์ torque นี่นะครับ อ่ะใครที่สนใจนะครับติดต่อเข้ามาที่ผมได้เลย ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม อ่ะ โอเคดับเลยดับกุญแจนะครับ หรือจะดึงดับก็ได้อ่ะประมาณนี้ท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้ KUBOTA GL ยี่สิบสาม ครับ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองครับร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถไถนะครับ ท่านใดที่สนใจรถไถหรือกำลังมองหาอยู่นะครับกดติดตามผมไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเอารถไถสวยๆมานะครับมีทั้งสวยทั้งราคาถูกนะครับมาบางคันก็จะสวยนะครับ ราคาก็แรงนิดนึงครับเพราะว่ารถมันสภาพค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าสำหรับคันนี้นะครับราคาถ้าเทียบกับในตลาดราคาอยู่ตลาดเลยครับผม ไม่แพงมากนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทสเปคดีนะครับเกียร์ torque ตัวท็อปแล้วนะครับใครที่หาใช้งานอยู่ อย่าลืมนะครับนุรถไถมือสองร้านเราตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ เข้ามาดูมาเลือกชมได้นะครับรถเราก็มีหลายรายการนะครับสินค้าหลากหลายมากเลย ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ